ไม่ใช่แค่ในระบบราชการมันคือการปฏิวัติธุรกิจทั้งหมดเลยอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมาในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย
กองบัญชาการสงครามไซเบอร์เนี่ยเป็นหน่วยสำคัญนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ยเขาไปถึงขั้นกองบัญชาการอวกาศแล้ว ของเรากองบัญชาการสงครามไซเบอร์ตอนแรกก็มอบให้ทหารดูตอนหลังก็มามอบให้กรมนดู สิ่งเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเรื่องของกระแสตีกลับอวยกันไส้แตก นะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับซึ่งเกิดจากฝีมือการทำงานของหน่วย ไอ โอ หรือการต่อต้านข่าวกรองทหารที่เรียกแบบนั้นของแต่ละฝ่าย นั่นหมายความว่าการรับข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน จะมีทั้งบวกและจะมีทั้งลบมีทั้ง negative แล้วก็มี positive sum game และสามารถจะเปลี่ยนได้ในพริบตา อยู่ที่ฝีมือของผู้บัญชาการสงครามไซเบอร์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นเรื่องของกระแสตีกลับชัชชาติ นะครับเริ่มตีกลับมาแล้วเริ่มตีกลับเริ่มตีกลับชัชชาติประเด็นมันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไม่ใช่แค่ในระบบราชการมันคือการปฏิวัติธุรกิจทั้งหมดเลยอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมาในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ที่ทำให้ธุรกิจหรือว่าการดำเนินกิจการต่างเปลี่ยนไปนะครับมีสไลด์ไหมเนี่ยเห็นไหมสไลด์ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับเนี่ยอาจารย์ ได้ยินอาจารย์โอเคแล้วสไลด์ขึ้นไหมสไลด์แผ่นแรก โอเคมันเรียกว่าเป็น platform revolution ถูกไหมหน้าแรกนะเมื่อกี้แล้วที่ที่เราเห็นอยู่ในคือการปฏิวัติแพลตฟอร์มนั้นเฮ้ยไม่ใช่แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะเออสะกดผิดผิดแพลตฟอร์มก็คือจริงแล้วไอ้สิ่งที่เราเห็น ในในในโลกปัจจุบันเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงโลกชีวิตเราเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยเรื่องแพลตฟอร์มสำคัญแต่ว่าแพลตฟอร์มคืออะไรเอาสไลด์ถัดไปครับ เห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยธุรกิจมันจะเป็นแบบท่อ นะคือเป็นแบบท่อคือก็จะมีผู้ผลิตมีออกแบบของมาขายมีการตลาดแล้วก็มาหาลูกค้ามันก็เป็นท่อที่ทุกคนพยายามจะหาลูกค้าของตัวเองถูกไหม นั่นคือธุรกิจแบบท่อ ก็คือมีที่เอาไฟดับน้ำไม่ไหล รถติดเงี้ยแต่ขอให้เรารู้ปัญหาก่อนเลยครับไม่เป็นไรถ้าเขาแจ้งมาผมว่าเขตจะแยกเป็นสองกลุ่มก็ได้กลุ่มที่เราทำได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้กลุ่มที่เราทำไม่ได้เดี๋ยวแจ้งมาแล้วเดี๋ยวเราจะหาหน่วยงานหากรรมการประสานให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาให้เวลามาในวันนี้นะครับผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ก็ผมว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและเราจะเหนื่อยน้อยลงผมเชื่อว่ามีแท็กซี่ของดูเราไม่เหนื่อยมากขึ้นนะเราจะเหนื่อยน้อยลงแล้วผมว่าประชาชนก็ได้รับการตอบสนองที่มากขึ้นนะครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ท่านเลขาเป็นไงบ้าง
ดีไหมคะ
มันจะไม่ได้ตีโจทย์ให้
อ๋อ
ซึ่งผมก็ต้องมาตามกฎทั้งทั้งสองทั้งสองอันนะ
โอเค
ปรากฏการณ์เราคงเห็นว่าชัชชาติเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาลูกชายรับปริญญา นะครับก็ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ชัชชาติก็บอกจะไม่ทำงานจู่ๆก็มีการ video conference นะฮะจากสหรัฐอเมริกาเรียกประชุมข้าราชการอย่างกระทันหันนะข้าราชการก็โวยวายว่า ไหนว่าจะพักหยุดงานจู่ๆก็เรียกอย่างกระทันหันไม่มีการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับนายคนไทยในประเทศสหรัฐอเมริกาก็เชิญชัชชาติ ไปแสดงวิสัยทัศน์ด้วยนะครับในขณะที่ดรอานนท์ก็ห่วงจริงๆกระแสตีกลับเหลือเกินกับปรากฏการณ์อวยไส้แตก นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์นะครับอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์นะครับก็ของสถาบันบัณฑิต พัฒนา บริหารศาสตร์ <coughs> หรือนิด้านะได้โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก บอกว่าปรากฏการณ์อวยไส้แตก แหกตูดดม <laughs> นะครับ ชาชาเป็นอะไรที่น่าห่วงกระแสเหลือเกินครับขนาดจอสองร้อยรายงานสภาพการจราจรอย่างตรงไปตรงมากว่าสามสิบปี ช่วงนี้รายงานว่ารถติดยังถูกเอาไปโยงว่าดิสเครดิตนะฮะ ชะชานะฮะแล้วเอาทัวร์ไปลงไม่รู้จะใช้คำไหนเหมาะเท่านี้เลยครับอวยไส้แตกแหกตูดดมจริงๆนะครับสามกีบ <laughs> นั่นคือนั่นคือการวิจารณ์ของดรอานนท์นะ ในเชิงงานสังเคราะห์ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นโอเคในเชิงปรากฏการณ์ที่ผ่านมาชัชชาตินะฮะก็ถูกอวยจากม็อบสามกลีบโอ้ยดีอย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้แน่ฝนตก นะก็ปรากฏว่าถ้าฝนตกยุคอัศวินก็บอกโอ้ยน้ำท่วมฝนถล่มนะฝนตกยุคยุคชัชชาติ ก็ปรากฏว่าอวยไส้แตกด้วยการทำว่าโอ้ยนี่มันฝนโปรยปลายชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะ พอ ยุคของอัศวินนะที่ผ่านมารถติดโอ้ยด่ากันเละเลย พอยุคชัชชาติก็บอกรถติดโอ้ยไม่ใส่ร้ายป้ายสีรถไม่ติดไปใส่ร้ายป้ายสี นะชัชชาติได้ยังไง นะครับชัชชาติพอทำงานหนักก็อวยกันไส้แตกโอ้ยทำงานอย่างหนักทำงานดีอย่างนั้นอย่างนี้แข็งแข็งแข็งแรงที่สุดในปฐพีไม่มีใครแข็งแรงไปละ นะพอชัชชาติเดินทางไปก็ไปต่างประเทศสี่วันนะ ก็กระแสเริ่มตีกลับ ว่าอ้าวมาไม่กี่วันก็ไปซะแล้วนะ ไปรับปริญญาลูกชายชัชชาติก็วิดีโอคอลเข้ามานะ conference ก็มาประชุมกับราชการเป็นกรณีเร่งด่วน ก็เลยเป็นกระแส นะโจมตีกันทางโซเชียลมีเดียไปไปมามาประเด็นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสิ่งเหล่านี้ทางการทหารเขาเรียกว่า หลักการต่อต้านข่าวกรอง นะครับในฝั่งของเสื้อส้มและเสื้อแดงเขามีหน่วยต่อต้านข่าวกรอง นะครับตามหลักสงครามที่ว่าสงครามไซเบอร์ ในประเทศสหรัฐอเมริกาเขามีกองบัญชาการสงครามไซเบอร์จำได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้หลายครั้งว่าประเทศไทยมันต้องมีหน่วยที่รับผิดชอบ นะครับซึ่งเขาจะมีทีมมันไม่ได้มีคนมากมายหรอกนะฮะ ตั้งอยู่ตรงข้ามสถานี ตำรวจนะตลิ่งชัน นะฮะของฝ่ายเขาอะหน่วยหนึ่งแล้วก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งใกล้ๆพรรคการเมืองอีกจุดหนึ่ง สองจุดมี ไอ โอ เสื้อส้ม ไอ โอ เสื้อแดง ก่อนหน้านั้นการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง นะเขามีการจัด ประชุมสัมมนาเสวนาและสอน เขาใช้คำว่านักรบไซเบอร์ ใครอยู่บ้านก็ใช้ในการโจมตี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 ใช้ข้อมูลในการโจมตีโจมตีโจมตีสร้างข่าวปลอม ล่าสุดก็มีการสร้างข่าวปลอมว่าประเทศไทยมีการส่งยุทโธปกรณ์ ไปให้การสนับสนุนยูเครนโดยเฉพาะ อะไหล่ รถถังไปให้กับทางยูเครน เอากันถึงขนาดนี้เลย เล่นงานทำ ไอ โอ โจมตีพลเอกประยุทธ์ นะว่าตอนนี้หนึ่งน้ำมันแพง สองสินค้าแพง นะครับแล้วก็สามมีการทุจริตก็จะใช้ข้อมูลนะโจมตี ประเด็นที่น่าสนใจคือกรณีของชัชชาติกระแสมันเริ่มตีกลับมันเกิดเพราะอะไร ในหลักการใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เนี่ยนะฮะ มันมีทั้ง positive sum game และ negative sum game และมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วบวกบวกบวกขึ้นมันก็สามารถเป็นลบพวบขึ้นมาได้ทันที สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลก ไม่ต้องแปลกใจ นี่มันแค่เริ่มต้น นะครับเขามีหน่วยงานเขามีองค์กรเขามีกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ขึ้นมาในการต่อต้านรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ ไม่ตั้งไม่พอมอบให้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกรมนทำหน้าที่นี้ แต่ปรากฏว่าโดยส่วนใหญ่ย้ายไปเอาไปลงภาคใต้ทั้งที่ว่าควรจะมีภารกิจด้านนี้โดยตรง <coughs> นะครับกองบัญชาการสงครามไซเบอร์เนี่ยเป็นหน่วยสำคัญนะฮะยุคปัจจุบันเนี่ยเขาไปถึงขั้นกองบัญชาการอวกาศแล้ว ของเรากองบัญชาการสงครามไซเบอร์ตอนแรกก็มอบให้ทหารดูตอนหลังก็มามอบให้กรมนดู สิ่งเหล่านี้คือข้อเท็จจริงที่กำลังเกิดขึ้นนะครับเรื่องของกระแสตีกลับอวยกันไส้แตก นะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับซึ่งเกิดจากฝีมือการทำงานของหน่วย ไอ โอ หรือการต่อต้านข่าวกรองทหารที่เรียกแบบนั้นของแต่ละฝ่าย นั่นหมายความว่าการรับข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบัน จะมีทั้งบวกและจะมีทั้งลบมีทั้ง negative แล้วก็มี positive sum game และสามารถจะเปลี่ยนได้ในพริบตา อยู่ที่ฝีมือของผู้บัญชาการสงครามไซเบอร์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่าง ท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก